สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อย วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยววัดอรุณ ก็บรรยากาศคึกคักมีนักท่องเที่ยวมาชมอย่างหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็เป็นคณะทัวร์ น่าจาก ประเทศจีนนะครับ เมื่อกี้นี่ก็น่าจะเป็นอินโดนีเซีย นี่นะครับ วัดอรุณของเรานะครับ มีเสน่ห์จริงๆเลยนะครับ ถ่ายมุมไหนก็สวย นะฮะ ดู ใส่ชุดไทยกันทุกคนเลยนะครับ แหมกลุ่มนี้ดูมีความสุขมากเลย ประเทศไทยยินดีต้อนรับนะครับ เราเดินไปตรงไหนทุกซอกทุกมุมของวัดอรุณ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย หรือว่าจะมีช่างภาพที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยว ถ่ายภาพกันนะครับ สวยทุกมุมจริงๆเลยนะครับ ชุดไทยชาติใดชาติไหนๆใส่ก็สวยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่ใส่ นักท่องเที่ยวชาวยุโรปก็มี เนี่ยกลุ่มนี้นะครับก็น่าจะเป็นคนจีน ช่างภาพก็น่ารักนะครับ ก็พยายาม จัดหามุมสวยๆ โพสต์ภาพสวยๆ ถ่ายรูปกันนะครับ แน่ดูฝรั่งนะครับ ใส่ชุดไทยก็น่ารักดูดีไปหมดเลยนะครับ คนอาหรับก็มีนะครับ จัดภาพสิ่งที่เห็นนะครับ ตอน ที่มาเที่ยววัดอรุณทุกคนก็จะพนมมือ ไหว้พระ เอ้ย ไหว้ เพื่อจะถ่ายรูปกัน นี่นะครับ เอกลักษณ์ของความเป็นไทย ยกมือพนมก็ รู้แล้วว่า มาอยู่เมืองไทยถ่ายรูปกับ โบราณสถานของไทยนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ชาวจีนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง ใส่ชุดไทยก็ดูดีไปหมด อ่า ยกมือไหว้พนม แน่นักช่างภาพ ท่านนี้นะครับ ทุ่มเทสุดๆเพื่อจะได้ภาพสวยๆสำหรับนักท่องเที่ยว สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ จะได้ภาพสวยๆ กลับไปเป็นที่ระลึกกันนะครับ ทุกมุมของวัดอรุณก็ถ่ายได้สวยงามไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันได อ่า บริเวณ ระเบียง เออ ใช่หรือเปล่านะฮะ รอบๆพระปรางก็ สวยนะครับ ยืนตรงไหนก็ดูดีไปหมดเลย ช่างภาพของเราก็ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ภาพที่สวยๆ กลับไปสร้างเป็นที่ประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง อ่า นี่ก็น่าจะเป็นชาวตะวันออกกลางนะครับ นะครับ อ่ะ ดูดีมากๆ ทุกซอกทุกมุมของพระปรางจริงๆนะครับ ถ่ายมุมไหนก็สวยไปหมด กลุ่มนี้นักท่องเที่ยวชาวจีน น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นชุดไทยกันหมดแล้วไม่ว่าทั้งชายและหญิง อ่า โพสท่า สวยงามครับ ช่างภาพแล้วก็ เต็มที่กับการถ่ายภาพนะครับ ประสบการณ์ในการถ่ายภาพน่าจะ หลายสิบปีเลยทีเดียว ถึงจะรู้ว่ามุมกล้องมุมไหนถ่ายแล้วสวยงาม เพื่อนๆนักท่องเที่ยวก็ยืนเชียร์ยืนลุ้นกันนะครับ ว่าจะโพสแบบไหนถึงจะสวย อ่า สร้างความประทับใจจริงๆ สังเกตดูทุกเกือบทุกภาพเลยนะครับ ช่างภาพก็จะจับสบายขึ้นนะครับ เพื่อ แล้วก็ถ่าย มุมนี้ก็ดูดีนะครับ ถึงแม้ไม่ใส่ชุดไทยชุดธรรมดาก็ถ่ายได้สวยงาม ทุกชาติทุกศาสนาเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึก อ่า แหม่มคนนี้ก็นะ ว่ากันไป เราไม่ว่ากันนะครับ นี่ นอนถ่ายเลย อ่า มุมนี้ก็สวย อ่ะ เดินวนๆไปวนมาก็จะเห็นอิริยาบถของนักท่องเที่ยวแต่ละคน นะครับ โพสต์ภาพ แต่ละภาพก็สวยงาม ตอนนี้ก็ เดินมาตรงมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลย ไม่ว่าชาวตะวันออกหรือชาวตะวันตก มุมนี้ก็เป็นมุมยอดนิยมเหมือนกันนะครับ อ่า ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมุมนี้ มุมนี้น่าจะเป็นมุมยอดนิยมกว่านะครับ หรือว่าแสงฝั่งนี้สวย ช่างภาพมักจะพามาถ่ายตรงมุมนี้กันนะครับ ตรงบนบันไดก็เช่นเดียวกัน เห็นทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่าน อยากให้ทุกท่านที่มาเที่ยวเมืองไทยมีความสุขกันนะครับ ถ่ายภาพเก็บความประทับใจกลับไปประเทศของท่าน แล้วก็อย่าลืมกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปบริเวณหน้าปราง ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่านะครับ อ่า เมื่อสักครู่นี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้หยุดแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่ถอยกันเลยนะครับ อ่า หลังฝนตกก็สวยไปอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็มีขบวน อ่า พิธีซ้อม อ่า เรือนะครับ อ่า พยุหยาตราทางชลมารควันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะอยู่ชมเรือนะครับ แล้วก็จะนำไปลงในคลิป YouTube เช่นเดียวกัน อย่าลืมติดตามนะครับ